สวัสดีครับพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะครับตอนนี้เราอยู่ที่หลักกิโลนะแต่ว่าตอนนี้มีภารกิจนะครับให้เราอยู่กับ
สวัสดีค่ะ
ป้าสถาพรนะครับอ่ะสวัสดีครับ
จ้ะคุณแม่สถาพรค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
จ้ะยายมียายยายมีก็มาค่ะวันนี้
โอ้ลมอะไร ลมอะไรหอบยายมีกับป้าสถาพรมาถึงนี้เนาะครับเนาะ
ก็ จ้าก็พอดีคุณพ่อบ้านนี้เขามีมีงานนะคะ
งานอะไรเอ่ย
อ่า
ผูก
ผูกแขนรถ
ผูกแขนรถเอ้าเราตกใจคิดว่าผูกแขนลูกสาวแก
ใหม่ ทะเบียนรถ อ่าผูกแขนรถค่ะผูกแขนรถ้
ไม่ใช่นะ โอ รับขวัญ
อ่าทะเบียนรถคันไหนก็คันนั้นแหละ
อืมป้าป้าป้ามีเลขมั่งหรือยัง
อ่า โอ้เมื่อวันพระก็มีแล้วค่ะ
เลข
คุณยายให้เมื่อตอนวันพระไหว้คุณยายได้เจ็ดเจ็ดศูนย์สอง
โอ้เจ็ดเจ็ดศูนย์สองครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะย้ำอีกทีเนาะตอนนี้ให้
จ้ะแล้วเทว ค่ะเทวดาน้อยเทวดาน้อยเขาให้หกสี่สี่
เอาฟังเอาไว้นะครับ
จะมาเบิ้ลหรือเปล่างวดนี้
หกสี่สี่นะครับเลขของ
จ้ะ
แม่สถาพรคือ
จ้ะเลขยายมีเจ็ดเจ็ดศูนย์สอง
อ่ะเจ็ดเจ็ดศูนย์สอง
ถ้าถ้าถ้าจะซื้อก็เจ็ดเจ็ดศูนย์หรือเจ็ดเจ็ดสองหรือเจ็ดเจ็ดหนึ่งกันขึ้นลง
อ่ะ เดี๋ยวเราให้แม่สถาพรทำพิธีเสร็จก่อนเนาะเราจะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเป็นวันพระที่แล้วที่ปล่อยมาแล้วนะครับไปครับเชิญครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะไปตามทีหลังตัวเลข
ยังไงต้องเอิ้นพี่หอยเนี่ย
โอ้
เครื่องอัดฟางนะครับเครื่องหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะครับเครื่องหนึ่ง
จุดห้าดอกไหว้ดวงวิญญาณจ้ะแล้วเก้าดอก
สามแสนกว่าบาทนะครับ ถึงขั้นต้องเรียก สามสิบหกเอ๊ะ
ต้องหาเทียนเด้อ
อะไรคือสามสิบหกครับ
สามแสนหก
สามแสนหกโอ้โหเครื่องหนึ่ง
แล้วให้แก้ว
ไม่เรียกขวัญได้ยังไงครับของทำมาหากินเนาะ
เออใครเรา
เพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะได้เกี่ยวข้าวแล้วนะครับตอนนี้ของน้องบ๊อบเขามีถึงสองเครื่องนะครับนี่คิดดูว่าเศรษฐีน้อยๆเนี่ยนี่เครื่องละสามแสนหกสองเครื่องเกือบล้านแล้วนี่อีกสองคันเออคุณพ่อ
ล้านกว่า
คุณพ่อมีลูกสาวไหมครับ
มี
มีคนเดียวนี่แหละ
ฮะ ยกมือด้วยยกมือด้วย
เดียวนั่นแหละก็มีลูกสาวคนเดียวนั่นแหละแต่ก็แต่ก็ยังมีหลานเล็กๆอยู่นั่นน่ะ
อืมลูกสาวคนเดียว โอ้นั่นหลานอ่ะสนุกสนานก่อนที่เนี่ยจะทำการผูกขวัญเรียกขวัญนะครับเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินของเราเนาะนะผมตอนแรกน้องบ๊อบให้ผมทายว่าเครื่องเท่าไหร่ผมทายแสนเจ็ดเพิ่มมาอีกเท่าตัวสองเท่าตัวสามแสนหกสุดยอดนะเครื่องทำมาหากินนี่แหละครับ
เอาน้ำมาโตให้เขาเตี๋ยเอาเจ้าของความจุดโตเจ้าของ
อ่าเจ้าของเขามา
เสียดายเนาะลูกสาว
ใครล่ะแขกเข้าไป
ไม่มี
ทีละคน
มีอยู่คนเดียว
ลง
มีลูกสาวคนเดียวด้วยโอ้เสียดาย เรามันขวัญบินซะแล้ว
ผลใหม่ผลใหม่
ฝนใหม่ <laughs> นี่ฝนใหม่ด้วยอ่ะ นี่ครับเราอยู่กับแม่สถาพรนะครับคุณแม่สถาพรมาได้ยังไงเราก็งงเหมือนกันเนาะ
คุณยายมีมาค่ะ คุณยายมี
โอ้มากับคุณยายมี
เห็นลูกหลานได้รถได้ราก็คุณยายดีใจจ้ะ
อ่าเนี่ยครับแล้วก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสอบถามตัวเลขนะครับมีเลขในหัวหมูที่อาจารย์ป้อมเห็นสองหกหนึ่งตัวนะตอนนี้รอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราผูก
คุณยายดีใจคุณยายก็มา
ผูกแขนรับขวัญเครื่องไม้เครื่องมือชิ้นใหม่นะครับของครอบครัวของน้องบ๊อบเนาะ
เดี๋ยว
น้องบ๊อบอะไรนะชื่อช่องอะไรนะครับ หนุ่มบ๊อบ Channel นะครับหนุ่มบ๊อบ Channel นะครับมีช่องเดียวเหรอครับ ช่องทางทำมาหากิน
คุณนาย
ช่องเลี้ยงน้ำ
ช่องอะ
ค่ะ
สาวสีขอพาเลาะอย่าลืม
สาวสีขอ
ฝากด้วยนะคะ ช่องสาวสีขอพาเลาะค่ะ
สาวสีขอพาเลาะนะครับ
ลูกหลาน
อันนี้หลานเหรอครับ
หลาน
ร้าน
อันนี้หลานหลานหลานเราเหรอครับ
ลูกสาวค่ะ
ลูกตา โอ้ย
นั่นก็ลูกสาว
สาว
ฮะ อันนี้ลูกใคร
ลูกสาวคนโต
อ่ะเรามาอยู่นี้จนจะเป็นเอ่อครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับเนาะแซวกันเล่นสนุกสนานไปแล้วนี่ใครครับนี่
เพชรพารวย
โอ้ย พิธีเริ่มแล้วนะครับเอ้านี่คือเจ้าของนะครับคุณยายคุณตาคุณยายเนาะ
ใส่
ไหวหัวหมู
พ่อของ
เออไว้
มื้อนี้
น้องบ๊อบ
ว่าหมูเอารถมาไหมแล้วก็
ให้จุดไกลอ่ะจุดเน
บอกเจ้าที่เจ้าทางยายตาไอ้โชคให้ลาบลูกหลานเด้อนี่ว่า ลูกหลาน เวลาโรงงานก็ให้ตลอดปลอดภัย
เดี๋ยวใจเย็นๆคุณหอยลายนี่โอ้
ไอ้ลูกค้าเข้ามาหลายๆ
จ้าสาธุ
มัน คนนั้นก็ติดต่อคนนี้ก็ติดต่อเหตุงานประวัติเอาไว้กับรถใหญ่มีปัญหาเด้อนี่
สาธุ จ้าวันนี้วันดีวัน
วันดีมันนี่วันไว
จ้า พ่อเขาได้รถมาก็
ผูก แขนรถตู้อัดฟาง
เลขออกทะเบียนรถนี่แหละเด้องวดนี้จ้าจ้าจ้า
ทะเบียนรถ เดี๋ยวเราจะส่องตัวเลขเลยครับโอ้เห็นแล้วเห็นตัวเลขโผล่แล้ว
ไหน
เอ้า
มันลมมันพัดไม่เป็นไรหรอกเราทะเบียนรถ
อะไร
นั่นไงโอ้เยอะมาก เดี๋ยวเราไปส่องเลขเครื่องใหม่ ถูก เดี๋ยวเรารอลุ้นเลขธูปกับคุณตาเนาะ ว่าจะตรงกับเลขคุณป้าสถาพรไหมนะ
ลูกค้าลูกค้า
รอสักครู่รอสักครู่กำลังจะจุดธูป
เล่นมาหลายๆ
ทางเจ้าบ้านเจ้าเรือน อยู่ไหนก็มาหมดเลย
อ่านะครับเดี๋ยวเราลุ้นเลขธูป
มากินมารับประทาน
เลขธูป
จ้าลูกหลานเส้นไหว้ให้กินแล้วก็ให้มาเด้อนี่ จ้าจ้า
สามสีไปถูกเลย
แม่สถาพรเดินทางมาถึงหลักกิโลนะครับ
มาเด้อมาเด้อนี่จ้ะอ่าอ่าอ่าอันนั้นเสร็จแล้วบอกข้างล่าง จ้ามาเด้
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาผูกขวัญเด้อ
อนี่จ้า
เอาเริ่มผูก
เร็ว
มาเด้อมาเด้อมากินมาเอา
ขวัญแล้ว ผูกขวัญเสร็จนะครับผูกขวัญเสร็จเราจะ
จ้าจ้า
ได้เลขเด็ด กับธูปนะครับ ธูปตัวเลขแล้วก็เลขจะตรงกับเลขคุณป้าสถาพรไหมรอรุ้นนะถ้าตรงนี่มีเฮนะครับเดี๋ยวไปดูเลข อ่าเครื่องอัดฟางหน่อยมีตัวเลขสวยๆให้ เอฟ ซี เป็นแนวทางบ้างไหมไปลุ้นกันครับ
ทูบเลขทูบวันนี้
นี่นะครับสองเครื่องนะ สองเครื่องตกเกือบล้านนะครับ เกือบเกือบล้านแล้วก็รถไถอีก โอ้โหเนาะ เครื่องทำมาหากินไม่รับขวัญไม่ผูกขวัญไม่ได้แล้วแบบนี้
ทำให้คุณเออมันมาอยู่กับ
คำคำคุณคุณนะครับเด้อ
มาเทียมเอ้ยสาธุไอ้หมานหมาน
เอา เอาตาหอยตาหอยเอา
ออกมาหลายๆ
ผูกขนเท่านั้นเอา
ผู้คนก้อนเอาเออ
รับขวัญคนนะเอา เอาผูกขนก่อนผูกขนก่อน เอ๊ะรุ่นเดียวกันไหมนี่ตาหอยกับตานี่
เออ
เก้าเจ็ด
เป็นเซียวเซียวกัน
เสี่ยวกันเสี่ยวกันอ่าเสี่ยวเสี่ยวผูกเสี่ยวนั่นผูกเอาเสี่ยวได้ดีเนาะ
สองสี่ เออสองสี่เก้าเจ็ด
ผูกเอาเสี่ยวกันแล้วงานนี่ อ่านั่นมาแล้วครับชาวบ้านนะ
มาเด้อมาเด้อมาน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 
ชาวบ้าน มาส่องเลขดีกว่าส่องเลขดีกว่า ส่องเลข
นี่เด้อนี่
คุณป้าสถาพรเลขเลขคุณป้าอะไรนะครับ
จ้ะ อ่า ยังยัง
ยัง อีกสักครู่รอรู้ทูบรู้ทูบ
ทูบยัง เลขทูบยังไม่หมด
เลขทูบก่อนนะแล้วเราแต่เรามีเลขมาแล้วแหละเลขของแม่สถาพรมาแล้วจะตรงไหมเดี๋ยวนะส่องเลขก่อน เฮ้ย เจอแล้ว แปดศูนย์ เจอเลขแปดศูนย์ให้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นเลขทูบต่อ โอ้โหเนาะ อุ้ยนี่ไง ตัวเลขกับโมโมโมเล่โมเล่ ชัดๆเลยหกตัวเต็มเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้าแปดสามศูนย์ศูนย์หก นั่นเจอเลขแล้ว เจอเลขแล้วครับเอาเลขทูบนะครับเฮ้ย เลขเครื่องโมเล่นะครับที่เห็นชัดๆเลย คือ ห้าแปดสามศูนย์ศูนย์หกนะครับตัวนี้ชัดแจ๋ว ไม่เอาแล้วตัวนั้นเอาตัวนี้ หนึ่งสองสี่ โอ้โห
เบอร์เบอร์รถเลย
หนึ่งสองสี่นะครับชัดๆเลยครับ อ้าวจะตรงกับเลขทูปไหม รออีกครั้ง
สองสี่นะคะ
หนึ่งสองสี่ชัดแจ๋วเลย
เบอร์รถเด้อค่ะ เบอร์รถ
สามแสนหก เครื่องนี้ก็เลขเดียวกันหนึ่งสองสี่
ทำงานอะไรมัน มีอุปสรรคมัน
เลขเดียวกันนะครับเครื่องนี้ก็หนึ่งสองสี่
มันผลิตได้ยังไง ประเทศไทยมันผลิตออกยังไงมัน
มาดูเลขทูบกัน เลขทูบอะไรเอ่ยเลขทูบออกยังยังยังรอสักครู่ เรามาเจอตัวเลข เรามาเจอตัวเลข ที่ตรงกับ น้องนโมนะนี่ครับ เลขตรงกับทะเบียนรถของ น้องบ๊อบเลย แปดหนึ่ง เก้าหก
แจ๊ก บุญเด้อแม่แจ๊ก
เลขทูปยังไม่มาเลย
เนาะไม่ใช่มันดับบ่จ้ะ
ไม่ดับหรอกติดอยู่
รอรุ่นเลขทูบนะครับ
ลองเอามาจุดอีกสิมันจะได้หมด
อืม
เอามาเด้
นั่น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 
อขวัญเอ้ยลูก
ยายอ่า
แม่ผูกแขนให้ลูกวันนี้ก็ขอให้ลูกร่ำลูกรวย
แม่
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะลูกนะ
สาธุสาธุสาธ
จ้า สาธุสาธุ
ุขอบคุณคุณแม่
แม่ตายก็ไปทำบุญ <laughs> อีกสามร้อยปีค่อยตาย
ไม่ อีกสามร้อยปีค่อยตายโอ้บอกไว้แต่เนิ่นๆนะครับบอกไว้ตั้งแต่
บอกไว้ก่อน
แต่แล้วครับบีบแต่แล้วรับขวัญรับขวัญน้องใหม่ พี่ใหญ่รับขวัญน้องใหม่แล้ว เอาบีบแต่สามครั้งดังๆ เติมลม มา เพาะแท้ นะครับขวัญน้องใหม่เอ้าเลขทูบกำลังเร่งอยู่นะครับป้าสถาพรเร่งให้เลย เร่งก่อนเร่งก่อน
ที่บ้านเราเป็นประเพณีที่สวยงาม
ได้แล้ว เลขห้ามาแล้วนะครับ เลขห้าเลขห้า เลขห้าเลขห้านะครับ แต่เลขนะครับที่อาจารย์ป้อมโอ้หายไปแล้วนะครับใต้คางหมูจะเป็นเลข สองหก เลขใต้คางของหัวหมูนะครับงานเลี้ยง เลขสองหก ตอนนี้มีเลขห้ามาแล้ว
ยายก็บอกรำให้ยายดูหน่อยลูกเออ เออ
วันนั้น วันวิวาห์ เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยมีการพนันเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเลขใครออกกันน้อยกระโดดน้ำเอา เอา เลขอะไรเอาศูนย์จานป้อมว่าศูนย์ ห้าห้า ห้าห้าศูนย์เอา
เอาเอาเอา
ถ้าออกห้าศูนย์จานป้อมกระโดดน้ำบ่ อาจารย์ป้อมเต้นเอาละ เต้นตามจานป้อมแล้ว เต้นตามจานป้อมแล้ว นั่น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  เอ๊ะเขินอยู่เขินอยู่
แม่
เอา ห้าห้า เลข ทูบนะครับ เป็นเลขห้าห้า ห้าห้าเอาตัวสุดท้ายจะเป็นเลขอะไรลุ้นอะไรอะไรอะไรเฮอะไรเฮอะไรเอา
บ่ทันได้เห็นหัวอยู่
อะอะไร
มันสิออกเบิ้ลหานั่นแหล้ว
ห้าสามตัว
มันเนี่ย
เอา
มันสิออกหาสามตัว
เอา ป้าทอป้าสถาพรคิดว่าเป็นตัวสุดท้ายจะเป็นเลขอะไร
เป็นเลขอะไรเหรอคะโอ้ยไม่รู้สิมันยังไม่ออก
ในใจ
ในใจอาจารย์ในใจ
ตัวใหญ่เห็นครับ
มาเด้อขวัญเอ้ยลูกเป็นอาจารย์ให้ก็ให้แม่นๆทุกงวดทุกงวดนะลูกนะให้รวย
ไปอย่างนะ
ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้กับเราเด้อ ให้ตัวไหนก็ให้ออกตัวนั้น
สาธุสาธุนะครับงวดนี้อาจารย์ป้อมเด้อครับเด้อ ฮะฮะ ศูนย์จริง ศูนย์มา อ้าวพี่ไปคุณไปกระโดดน้ำเลยครับ ไปกระโดดน้ำ ไปกระโดดน้ำได้เลย ศูนย์แน่ศูนย์แน่ หกเอา
ศูนย์แน่ห้าห้าศูนย์
ตัวไหนตัวไหน
สอง
ห้า
เอาแล้ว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  ถ้าเป็นสามนะมีเฮนะครับ ถ้าเป็นสามมีเฮ
สอง
ไม่สามก็สองนะมีเฮนะครับ เฮ้ยเฮ้ย สามจริงๆไหม
สาม
เอายัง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 
สามสาม
เอาสามนะครับมีเฮ
สาม
อืม อ่านะครับเลขมาแล้วนะครับ ห้าห้าสาม มาแล้ว เดี๋ยวเรามาสรุปตัวเลขของแม่สถาพรแม่สถาพรเลขที่คุณแม่สถาพรได้มาคือเลขอะไรครับ
วันนี้เหรอคะ จุดธูปวันนี้ได้ห้าห้าสามค่ะ
ตัวเลขของยุนยายมี
เลขของยายมีไหว้เมื่อวันพระวันที่เจ็ดจ้ะ
ครับ
ได้ เจ็ด เจ็ดศูนย์สอง
ศูนย์สองยังมาอีก
เจ็ดเจ็ดศูนย์สองศูนย์อาจจะมาศูนย์หนึ่งก็ได้เพราะเลขคุณยายจะให้ขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง
ครับ
จ้ะศูนย์หนึ่งศูนย์สามเอาไว้เลย จ้ะ กันไว้
กันไว้นะครับเลข
ทีนี้เลขเทวดาน้อยก็ได้หกสี่สี่
หกสี่สี่นะครับ เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดศูนย์
ศูนย์สอง
สอง
เลขเทวดาน้อยหกสี่สี่
ครับผม
หาซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะจ๊ะ
จะเป็นแนวทาง
ตัดสองตัวด้วยจ้ะ
ครับผมไม่ไม่เน้นหวย
จ้ะ หาซื้อลอตเตอรี่จ้ะ
ผิดกฎหมายนะครับเน้นลอตเตอรี่นะครับเนาะอ่ะขอบคุณมากครับแม่สถาพรมาถึงอ่าเรือนถึงนี้เลยนะครับขอบคุณครับ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอให้เอฟซีทุกท่าน
ไม่หรอกคุณแม่เลข
มีโชคมีลาภ
เลขฝันคุณแม่ไม่มีบอก
ครับ
เลขฝันคุณแม่ฝันว่าคุณครูให้ไปโรงเรียน
อืม
แฟนคุณครูสมุดนี่แหละ
อืม
แล้วคุณครูบอกว่านักเรียนแถวเข้าแถวแถวที่หนึ่งแถวหนึ่งคนแถวที่สองแถวสี่คนแถวที่สามแถวเจ็ดคน
อืม
แม่ก็เลยตีเป็นหนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดเป็นเลขความฝัน
เลขฝันจ้ะ
อ้าวนะครับนะครับ
เลขความฝัน
อ่ะขอบคุณครับ
หนึ่งสี่เจ็ดค่
จ้า
นะครับขอ
ะ
ขอให้มาขอให้ได้ขอให้รวยจ้ะสาธุสาธุจ้าจ้ะ
ให้งานขอให้เฮงนะครับ ครับขอบคุณแม่สถาพรมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้ะจ้ะ